กว่าจะส่งมอบรถให้ลูกค้าได้มีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หลังจากที่ลูกค้าทำเรื่องเอกสารต่างๆ ผ่านเรียบร้อยแล้ว ก่อนถึงวันที่ลูกค้าจะรับรถ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ผมจะพาไปดูว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นแรกรถทุกคันจะต้องถูกตรวจสอบคุณภาพก่อนออกจากโรงงานผลิต
เมื่อรถถึงโชว์รูม จะถูกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ PDI อีกครั้ง
โดยเช็คภาพรวมทั้งภายนอกและภายใน ว่ารถมีรอยที่เกิดขึ้นระหว่างขนส่งหรือไม่ ตรวจสอบระบบไฟและของเหลวในห้องเครื่องรวมถึงลมยาง ส่วนการติดตั้งฟิล์มและอุปกรณ์ตกแต่ง เราจะติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบให้ลูกค้า หลังจากนั้นที่ปรึกษาการขายจะเป็นคนตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้าครับ เช็คการติดฟิล์ม อุปกรณ์ตกแต่ง รวมถึงระบบไฟของรถ และเช็คโค้ดต่างๆ ว่ามีระบบไฟโชว์หรือไม่ แล้วนำรถไปพ่นกันสนิม และส่งรถไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งก่อนส่งมอบ และแจ้งคุ้มครองประกันภัยในวันที่ลูกค้ารับรถ จากนั้นพาลูกค้ามาเช็ครถอีกครั้ง ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ตรวจสอบความสะอาดของรถ ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ ระบบไฟ ระบบเครื่องยนต์ และออปชั่นต่างๆ ภายในรถ การทำงานของระบบไฟต่างๆ ภายนอกรถ และเช็คลมยางเป็นขั้นตอนสุดท้าย และทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการการันตีจากทาง Toyota นนทบุรีนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ว่ารถที่ลูกค้าได้ไปจะเป็นรถที่มีคุณภาพแน่นอนครับ